เตรียมตัวก่อนวิ่ง เซอร์เวย์ก่อนหนึ่งรอบครับ ใบค้อนเนี่ยมันแน่นอนจริงๆเลยว่ะ สุดยอดของงานจริงใบค้อนเนี่ย ตอนแรกคิดว่ามันไม่มีอะไร แต่ตอนนี้คือมันไม่หวั่นกับงานอะไรเลยครับ ตอนนี้หน้าตัด1.60 มเนี่ยเดินตามปลอดภัยเลย เมื่อวานตัดงูไปแล้วตัวหนึ่ง โอ้โห ดูงานดูครับเนี่ยฮะหญ้าเปรียบเทียบนะครับดูนะครับ โอ้ใบค้อนนี่แน่นอนจริงว่ะ เปียเดี๋ยวให้จอดพักก่อนเดี๋ยวเชิดหน้าขึ้นนิดนึง ก๊อฟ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  ก๊อฟ ก๊อฟ บอกว่ารอบนึงก่อน เดี๋ยวเชิดหัวขึ้นมาหน่อย มันหัวมันจิกเกินไป ไอ้อันมึงมาไขลูกพี่มึง เนี่ยพอตรงนี้มันจิกไปหน่อย ยืดออกยืดออกลูกยืดออก ยืดออกไปเลยเพราะว่าเวลามันจิกแล้วมันเดินยาก แต่ไขสักครู่นะครับก็ไขเหมือนสามขาทั่วไป แน่นอนอย่างว่าเปีย แน่นอนจริงอ่ะไอ้ค้อนนี่แม่งสุดยอดอ่ะ พอยังพอเปียพอยัง ไป กอบเต้ร้อยชื่ออะไรมึงลบ โอเค ไป ดูครับสังเกตทางนะฮะอันนี้ป่าดีๆเลยนะครับ ออกมาลูกออกมาเดี๋ยวเจองูอีก ออกมาออกมา เอาเสียดายผ้าใช่ไหมอ่ะโอเคไม่เป็นไร ตามสบายเลยเปียลูกพี่ นี่ครับ งานนี้คือกิ่งไม้พุ่มไม้นี่ ไม่มีหวั่นเลยครับ ฮานามิอายิโนโมโตะไม่ต้องห่วงเลยครับ โอ้โห โอ้โหดา มาก เดี๋ยวตัดต่อกัน ตัวนี้ถ้ารถประมาณ36แรงม้านี่ไม่ต้องห่วงเลยนะฮะ โอ้งานใบค้อนนี่แม่ง แน่นอนจริงว่ะ ตอนแรกคิดว่าดีไซน์ผิดนะเนี่ย ทำไมทำมานี่เอาเรื่องเลยเนี่ยตัวพ่อเลยเนี่ย เหมือนขวานวิ่งอะนะก๊อฟนะ เหมือนขวานวิ่งด้วยความเร็วสูงอ่ะ กลัวไม่ต้องเรียกใบขวานแล้วเนี่ยไปเรียกใบค้อนให้เรียกใบค้อนเรียกใบขวาน เนี่ยเดี๋ยวจะเก็บให้หมดเลยนะครับ แอดมินเปียเขาโซโล่อยู่ครับนี่ครับตะค่อมตัวนี้ครับ วัวอะไรกระเด็นออกไปเนี่ย โว้ยโหด โหดสัตว์ โหดสัตว์2018ดู อะไรเนี่ย ต้นไม้นี่ไม่ต้องคุยแล้วนี่ต้นขนาดไหนเนี่ยเปีย โอ้โห ต้นนี้ประมาณ โอ้ยมีมอดด้วย นี่ครับดูรอยนี่ครับ ใบค้อนนี่ตัวพ่อจริงวะเฮ้ย ก๊อฟ เดี๋ยวตั้งลายนี้นะตัดแนวนี้นะแล้วก็ไปตีวงกว้าง โอเคป่ะให้เอาออกกันเปล่าให้กับ อันมึงมาแกะออกหน่อย ยอดเลยวะเฮ้ย เอาเรื่องเลยเนี่ย โอ้โหนี่คือพรวนดินไปเลยอ่ะ คือ สุดๆครับ เดี๋ยวตั้งลำให้ดีนะก๊อฟนะวิ่งตรงเลย วิ่งตรงแล้วตีอ้อมเนี่ยครับ ตอนเนี่ยฮะ พื้นเปียกนะฮะ ใบค้อนตอนนี้เราใช้เกรดเหล็กแดงแล้วก็ชุบแข็งอีกทีหนึ่ง โอ้โหเอาเรื่องเลยเนี่ย โหดสุด ชิบเป่ง โหดชิบหาย ไอ้เหี้ย โอ้ย นี่ masterpiece เลย <laughs> ตอนแรกนึกว่า bad design ใบค้อนหนัก2 กิโลนะครับนี่ครับจะเปิดลายใหม่แล้วนะครับ ลูกพี่เขาจะเปิดลายใหม่ไปเลยก็เนี่ย เปิดฝาใช่ไหม มันอั้นไปเหรอ อยากลองดูโอเคเอาเลย เออดีให้มันพ่นไปเลย เอ็งเอาตัวล็อกมาปะล่ะ ยกขึ้นเลยเอาเลย ให้กระโปรงมาทำดิอันโอเคเดี๋ยวรอแป๊บนึงนะครับเดี๋ยว stop ก่อนเดี๋ยวรอคลิปต่อไปแล้วกัน